นะฮะเอาเรื่องอื่นต่อนะครับมาเรื่องคดีดัง คดีดังมีอะไรบ้างนะครับ นะครับ คดีดังนะครับ มีอะไรบ้างวันนี้ครับ เดี๋ยวดูนะครับ วันนี้มีอะไรที่ดังๆที่น่าสนใจบ้างนะวันหนึ่งเราไลฟ์สด2รอบ จนไม่รู้จะอะไรยังไงเลยนะครับเดี๋ยวดูนะครับ สักครู่นะครับสักครู่นะครับเข้ามาแล้วก็กดติดตามนะครับ นะกดชื่นชอบกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะ นะเดี๋ยวเอาดูเรื่องอะไรนะครับ ก็เรื่อง ลุงพลยังมีคนถามอยู่นะลุงพลเนี่ยนะครับ ลุงพลป้าแตนเนี่ยคดีมันอยู่ในศาลใครจะแพ้ชนะคงตอบไม่ได้แต่ผมมั่นใจในการทำงานของตำรวจ นะถ้าไม่แน่จริงอัยการคงไม่สั่งตำรวจให้ไปแจ้งความลุงพลข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาแสดงว่าพยานหลักฐานมันต้องแน่นหนา ต้องสามารถเอาผิดลุงพลได้ เพราะฉะนั้นลุงพลจะจ้างเทวดามาว่าความ 3-4 คนนะผมเชื่อว่า นะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายในการชนะคดี นะส่วนทนายความนักกฎหมายทั้งหลายเนี่ยนะที่ขี้โม้ว่าชนะแน่ชนะแน่ยังไงไงก็ลุงพลชนะก็เป็นธรรมดาของคนบางคนที่ชอบขี้โม้ นะถ้าเราโม้ว่าเราแน่เราเก่งปุ๊บลุงพลก็จ่าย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 นะแต่เงินจะเป็นของลุงพลหรือเงินของ FC ก็ไม่รู้เห็นได้ข่าวว่าเป็นเงินของ FC นะการจ้างทนายความมาเยอะๆเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อรูปคดี นะคดีจะแพ้ชนะ คดีอาญามันอยู่ที่หลักฐาน นะถ้าตำรวจเขามีหลักฐานมัดแน่น นะโทษสูงสุดก็ลุงพลก็คือประหารชีวิต นะครับนะก็ต้องโดนประหารชีวิต นะครับเท่านั้นนะครับเห็นลุงพลไปเรียนกฎหมายก็ดีนะ เรียนตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วล่ะลุง นะครับมันช้าไปแล้ว นะแล้วอย่างหนึ่ง กฎหมายกับกฎแห่งกรรมเนี่ยมันต่างกัน นะมีพี่น้องประชาชนถามมากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ไม่ว่าเราจะเป็นคนดังคนรวยมีเงินจาก FC มากมายแค่ไหนถ้าเราฆ่าเด็กตายเราก็ต้องโดนประหารครับ นะเงินทองที่เราได้มาเนี่ยสมมุติว่าทำผิดจริงนะมันก็ไม่สามารถจะอยู่กับเราได้มันก็ต้องโดนหลอกโดนโกงไปหมด คนก็เข้ามาหลอกมาโกงกันเยอะแยะ นะครับนี่หมายถึงว่าถ้าทำผิดจริงนะแต่ถ้าไม่ได้ทำผิดนะนายชัยพลก็รอดแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ นะครับ บางคนบอกว่าลุงพลแกมีเงินเยอะ ที่ปรึกษาแกเก่งๆสามารถวิ่งเต้นล้มคดีได้ไหมโอ้อย่าไปเชื่อ นะที่ปรึกษาพวกขี้โม้ทั้งหลายที่บอกลุงพลว่าคดีไม่ถึงศาลคดีไม่ถึงศาล นะแจ้งข้อหาฆ่าคนตายไม่ได้ดูไอ้คนพวกนี้เคยให้สัมภาษณ์ออกทีวีไว้พวกนี้ นะมันก็เป็นการให้สัมภาษณ์เรียกเรตติ้ง โอ้โหเหมือนทำนองนี่กูแน่พยานหลักฐานไม่มีอะไรเลยตำรวจไม่มีหลักฐานถ้ามีจริง1 ปีจับไปแล้วตอนนี้เป็นไงเขาจับแล้ว ไม่มีทางแจ้งข้อหาฆ่าคนตายหรอกถ้าแน่จริงแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย ตอบผมมาเลยมีใครเห็นลุงพลขึ้นเขาบ้าง ตอบผมมาเลยมีใครเห็นลุงพลลงจากเขาบ้างนะสุดท้ายเป็นไงโอ้โห ขี้โม้ นะพอโม้ปุ๊บอะไรต่างๆปุ๊บไงเป็นข่าวเป็นอะไรต่างๆนะนายชัยพลก็คิดว่าไอ้พวกนี้เก่งที่ไหนได้สักพักไหมฮะ มาแล้วครับหมายจับครับ ลุงพลแกอยู่บ้านไม่ไหวต้องหน้านี่เลยขับรถจาก บ้านกกอกเข้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจนเป็นที่มาของอีกหนึ่งคดี นะตำรวจสน.ปทุมวันออกหมายเรียกทนายความลุงพลและพรรคพวกที่พาลุงพลหลบหนีมากรุงเทพซึ่งอ้างว่ามามอบตัว นะครับระยะทางประมาณ700กิโลมอบตัวไกลจัง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากไปยังลุงพลนะครับมีคนถามมาว่าทำผิดจริงให้รับสารภาพ อย่าไปหลงเชื่อพวกนักกฎหมายอะไรต่างๆขี้โม้ขี้คุยทั้งหลายไม่ว่าใคร นะไอ้พวกนี้มันก็เป็นไงพูดไปก็เป็นไงสร้างราคา ผมจะไม่คิดตังค์กับลุงพลเลยนะให้มันสาบานหน้าวัดพระแก้วไหมมันได้เงินไหมได้ไปกี่ล้านกี่แสน อย่าลืมเสียภาษีบ้างนะ อัจฉริยะไปตรวจสอบภาษีแล้วพวกนี้ นะขับรถโอ้โหพอสนะบางคนเนี่ย ทนายความเนี่ย นะบางคนเนี่ยบ้านกกอกเนี่ย พาเมียไปนอนโรงแรมที่หัวหินคืนละ50,000 กว่า ฮะไปดูดิในYouTube นะทนายพวกเนี้ย เอาเงินมาจากไหนว่านอนโรงแรมคืนละ50,000 กว่าพาเมียขับรถพอร์ช นะเมียโพสยืนหน้ารถพอร์ชซื้อ iPhone เที่ยวโอ้โหหรูหรารถเอาผาดคันละ 3-4 ล้านเนี่ยนะลองไปดู นะเพราะฉะนั้น ใครก็แล้วแต่ที่ร่ำรวยผิดปกติ อายุน้อยร้อยล้านเนี่ยดูแล้วมันทำมาหากินอะไร นะอัจฉริยะก็ไปแจ้งสรรพากรแล้วเดี๋ยวก็รู้ นะครับอันนี้ก็ฝากกันนะถามมาก็ต่อไปนะการเมืองจบไปแล้วอันนี้ก็มาเรื่องที่คนให้ความสนใจ นะฟังอาจารย์2 เวลาเลยขอบคุณมากครับ ล้างบางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับนะครับ ว่ากันไปนะครับ เรื่องต่อไปครับ มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ นะครับเอาละครับ เดี๋ยวเราดูนะวันนี้มีคดีความอะไรที่น่าสนใจฮะ อ๋อ โจรชะตาขาด อายุ50กว่าบุกเข้าปล้นบ้าน นะฝรั่งวัย63 50กับ63ปรากฏถือปืนเข้าไปจี้ฝรั่ง บอกว่ามันนี่มันนี่ ฝรั่ง <laughs> นะจับไม้จับมือแล้วก็กระทืบซะจับมัด กระทืบไปกระทืบมาตาย อายุ50กว่านะโจรเนี่ยโดนฝรั่งวัย63กระทืบจนตายคาบ้าน ฝรั่งก็โดย ฝรั่งก็เลยโดนดำเนินคดีข้อหาอะไรครับ ทำร้ายร่างกายเป็นเหตุ ให้ผู้อื่นความตาย ส่วนโจรถูกแจ้งข้อหาว่าบุกรุกในเคหสถาน นะครับนะเพราะฉะนั้นตำรวจเขาก็ต้องแจ้งความสองคน คำถามคือว่า นะฝรั่งมีความผิดไหมลุงฝรั่ง นะครับ มีคนบุกเข้ามาแล้วเอาปืนจี้เรา แล้วเราก็ทืบจนตายเนี่ยถามว่ามีความผิดไหม นะ คือหลักของเราเนี่ยบ้านเราเนี่ยนะไม่มีใครสามารถบุกรุกเข้ามาได้สองถ้าบุกเข้ามาแล้วเนี่ย แล้วจะมาฆ่าเราเราจะยืนให้มันฆ่าเลย เราต้องหนีไหมไม่ต้องหนี คำพิพากษาของศาลฎีกานะเขาบอกว่าอะไรจำเลยบุกเข้ามาในบ้านโจทก์ และทำร้ายร่างกายโจทก์ โจทก์ไม่จำเป็นต้องหลบหนีจำเลยเพราะนี่บ้านของโจทก์ นะรัฐธรรมนูญรับรองคุ้มครองไว้สิทธิ์ในเคหสถานเพราะฉะนั้น นะในเมื่อเอาปืนมาจี้ปืนยิงตายไม่ตายเพราะฉะนั้นการต่อสู้นะต่อยกระทงกระทืบจนโจรตายแล้วจับมัดไว้ นะถ้าถามผมส่วนตัวนะน่าจะเป็นการกระทำที่พอสมควรแก่เหตุไม่น่าจะมีความผิดเป็นการป้องกัน นะภยันตรายที่เกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมาย ภัยใกล้จะถึงร้ายแรงทำพอสมควรแก่เหตุเอาทฤษฎีสัดส่วนมาจับ เพราะฉะนั้น ความเห็นผมส่วนตัวผมมองว่าฝรั่งไม่น่าจะมีความผิดฝรั่งชาวสวิตเซอร์แลนด์นะ และถามไปถามมาบอกเมียฝรั่ง นะไอ้โจรรายนี้ก็ชอบมาจีบทั้งๆที่เขามีผัวแล้วนะครับ ก็ฝากนะเมียคนไทยเนี่ยชอบนอกใจผัวฝรั่งเนี่ยเยอะระวังนะฝรั่งมันจะฆ่าตายซะก่อน ผมเคยทำคดีหลายคดีนะเมียไทยนอกใจฝรั่งนี่เยอะ นะเราต้องเป็นคนซื่อสัตย์เรามีผัวฝรั่ง นะฝรั่งนานๆมาทีเราก็ไปนอนผัวไทยอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับ นะระวังฝรั่งมันจะฆ่าตายซะก่อน คดีนี้ผมมองว่าไม่น่าจะมีความผิด นะ อีกรายนะครับนะเป็นข่าวนะครับนะที่เชียงราย สองคนผัวเมีย ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็จอดซื้อของ ปรากฏ นะดับเครื่อง นะครับมอเตอร์ไซค์แล้วเสร็จแล้วก็เป็นไงฮะเอากุญแจรถคาไว้ หลังจากนั้นโจรมามันก็สตาร์ทเครื่องไปต่อหน้าต่อตาเลยนะผัวเมียก็วิ่งตามไป นะไอ้โจรก็จะเอามีด พลาเท่าศอกจะฟันก็เลยหลบมาการกระทำดังกล่าวมีความผิดฐานชิงทรัพย์ รถคันนี้สมมุติว่ามีประกันภัยประกันภัยไม่รับผิดชอบนะคุณจอดรถแล้วเอาแจคาไว้ถือว่าประมาทเลินเล่อร้ายแรงประกันไม่รับผิดชอบ ในต่างจังหวัดเนี่ยผมไปหลายจังหวัด แปลกคนต่างจังหวัดเช้าขี่มอเตอร์ไซค์มาตลาดมานั่งกินกาแฟกินอะไรกุญแจคาไว้นะบางคนก็สตาร์ทเครื่องด้วย การกระทำดังกล่าวนี้ถือเป็นการกระทำที่ ประมาทร้ายแรงประกันไม่จ่ายนะครับ ประมาทร้ายแรงประกันไม่จ่ายนะคุณไม่ได้ใช้ความระมัดระวังเลย นะที่ผ่านมาเนี่ย เคยมีคดีนะครับ ศาลฎีกาตัดสินไว้ปี 48 ตำรวจขับรถจักรยานยนต์ของทางราชการ นะเอาผู้ต้องหาไปส่ง นะ ปรากฏว่าไปดับจอดรถและดับเครื่องยนต์แต่ไม่ได้นำกุญแจ รถยนต์ติดตัวไปด้วยทำให้ ผู้ต้องหาหลบหนีแล้วก็ขับรถของทางราชการไปหลบหนีไปแล้วก็ไปชน จนรถเสียหายนะบริษัทประกันเขาก็เลยมาฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะศาลตัดสินว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ต้องรับผิด เพราะอะไร เพราะว่า คนที่ขับรถไปแล้วทำให้รถเสียหายเนี่ยคือผู้ต้องหา แต่ตำรวจคนนี้นะครับศาลฎีกาตัดสินว่า เป็นการบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ นะเป็นการบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจอันนี้เป็นคำพิพากษาฎีกาที่ 12979/2558 นี่เป็นเรื่องตำรวจนะ เรื่องตำรวจแต่ศาลฎีกาเคยตัดสินเนี่ยจอดรถ สตาร์ทเครื่องเนี่ยไปตลาดรถหายประกันไม่จ่ายนะไปฟ้องประกันประกันชนะคดี เข้าใจนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคำพิพากษาฎีกาที่เกี่ยวกับตำรวจนะคำพิพากษาฎีกาที่ 21/40 นะอันนี้ก็หมายถึงว่าตำรวจ นะไปจับคนร้ายมาก็ยึดรถมาเป็นของกลาง ปรากฏเป็นไงดูแลไม่ดีรถของกลางหาย กรณีดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นความประมาทเลินเล่อของตำรวจนะครับ นะไปยึดรถของกลางมาแล้วคุณต้องดูแลไม่ใช่ปล่อยหาย เพราะฉะนั้น นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็น หน่วยงานของรัฐ ต้นสังกัดก็ต้องรับผิดชอบชดใช้ครับคำพิพากษาฎีกาที่ 21/40 เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่นะครับ โดนยึดรถยึดอะไรต่างๆตำรวจยึดไปถ้ารถหายนะโดนถอดอะไรต่างๆสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องรับผิดชอบ จดไว้เลยนะครับคำพิพากษาฎีกาที่ 21/40 นะทุกวันนี้ตำรวจชอบยึดนั่นยึดนี่ยึดไปนะแล้วก็ไม่ยอมให้คืน โดยอ้างว่าเป็นของกลางนะครับ นะครับเข้าใจนะ อีกเรื่องเป็นเรื่องเกี่ยว